มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบกูคูผ่าน indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์กูคูของเราคืออะไรไปดูกันเลยนะครับ เป็น หุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index Thailand ที่ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องใช้ครัวเรือนนะครับ หุ้น SITHAI นะครับ หรือว่าบริษัท SITHAI ซุปเปอร์แวร์พับลิกคอมพานีลิมิเต็ดนะครับไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยตัว SITHAI นะครับเขาทำธุรกิจหลักอยู่ 2 ธุรกิจด้วยกัน ก็คือธุรกิจที่ 1 เป็นธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์พลาสติก เพื่องานอุตสาหกรรม แล้วก็ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ในครัวเรือนที่จำเป็นจากตัวเมลานินนะครับผม ธุรกิจที่ 2 เป็นธุรกิจแม่พิมพ์และอื่นๆ ให้บริการผลิตและจัดหาแม่พิมพ์ และจัดหาสินค้าจากทั้งในแล้วก็ต่างประเทศมาจำหน่ายนะครับ โดยตัวงบการเงินรายได้ลดลงนะครับ 7% year on year เมื่อเทียบ Q3 2023 กับ Q3 2022 ตัวกำไรลดลง 8% year on year นะครับ รายได้กำไรค่อนข้างลด ลงไปพอสมควรเลยนะครับ ตัวหนี้สินลดลง 15% year on year ตัวสินทรัพย์ เพิ่มขึ้น 1% year on year นะครับ ตอนนี้ก็คิดเป็น PE น่ารักน่าลุ้นอยู่ที่ 10 เท่านะครับ แปลผลง่ายๆก็ลงทุนกัน 10 ปีถ้าไม่โตกว่านี้นะครับ เข้าราคานี้นะครับ PBV Book Value ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าเทียบ Asset ที่มีในมือก็ซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะครับ เพราะว่า PBV น้อยกว่า1นะครับแค่นี้ได้แค่ 0.77 เท่าเท่านั้นนะครับ DE ratio โดดเด่นนะครับ ได้น้อยกว่า1นะครับ แค่นี้ได้ 0.86 เท่าเท่านั้นนะครับหนี้สินลงทุนค่อนข้างต่ำนะครับผม ถ้าน้อยกว่า1ยิวปันผลนี่มีมาให้พอสมควรที่ 3.28%ต่อปีนะครับ เพื่อใดสนใจ หุ้นเรื่องของซูเปอร์แวร์นะครับผมชื่อดังในเมืองไทยก็ลองศึกษาเพิ่มเติมในเชิง VI ทำการบ้านกันก่อนลงทุนด้วยนะครับสำหรับ SITHAI ซูเปอร์แวร์นะครับ แต่ถ้าผู้ใดๆไม่สนใจเชิง VI ก็เป็นสายเทรดดูกราฟ เข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame มันพบว่ามีการตัดลงของตัว MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมีhistogram สีแดงจุ่มลงไปใต้น้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame Month เพื่อที่เล่น Time Frame Month ก็ต้องขายตั้งแต่histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไปก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Week ภาพระยะกลางนะครับ เป็นขาขึ้นนะครับ มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมีhistogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำแบบยาวๆ strong strong เลยนะครับ เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะกลาง Time Frame Week เพื่อที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องเข้าซื้อแต่histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนนะครับ ยังไม่มีสัญญาณ Take Profit ทำกำไรแต่อย่างใดนะครับ ไปดูตัว Time Frame Day ภาพระยะสั้นนะครับ มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีน้ำลายแสดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเนื้อน้ำได้ 3 แท่งบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อได้ 3 วันแล้วนะครับ เพื่อจะเล่น Time Frame Day ก็ต้องเข้าซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรก แล้วก็ต้องถือไปก่อนนะครับ รอสัญญาณขายทำกำไรตอนที่ MACD น้ำเงินตัดแดงลงแล้วก็ปรากฏแท่ง histogram เป็นแท่งสีแดงแท่งแรกก็ขายได้เลยทางเทคนิคนะครับ สามารถ adapt ใช้ได้ทุก time frame นะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดี
เพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ